บักเขือ
ข้าวอยู่นี่มันต้องให้ เอาไม้มากายใส่อีกตัว
วิศวกรเพิ่นนะคะเนี่ยวางแผนอัน งานอันเครือมักซักตำดิน
เอา
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดอัน นั่น มาเฮ็ดหม่องเท้าเครือผักตำลึงนะคะ พอดีได้หากใหม่มาก็เลยจัดการ ทำเลยนี่ไง เฮ็ดค้าง ผักตำลึงนะคะ เราจะทำใกล้ๆกันเลย
เอาเพียงขูดนะ โอ้ปลาโจกนะบ่ขูด มันบ่มุนบ่ได้บ่ต้นใหม่นะ
ต้นอีหยัง
โอ้ยอันนั้นน่ะบ่สิขุดบ่
อีหยัง
เดี๋ยวมาขุดทำนั่นนะมันสิอยู่บ่ ขุดลงไปอีก นับไป
ใจเนาะ
โอ้ พุทธพ่อแจ๊ะนี่มันก็ล่มเลย
เห็นบ่
ของไว้เห็นอะไรเดี๋ยวนี้
อะไรเอาเรื่อง พูดถือท่านใจเราไงเรามากูเองแล้วโจ๊กจะเอาไปเราเสียของมาจะส่ง พอเลยแหละ เลิกไร หนึ่งสองสาม
ที่มาจับทั้งพี่บอลมันเบาพี่
เหยียบอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวหันไปทางนี้ อึ๊บ
ว่ามาเก็บอยู่เกลือไม่ กูลูกไปลอยอยู่ คือจังเจ้านางมาเก็บเอาอยู่ เก็บมือนั่นฮะ จะมันยังอยู่คือพวกเก็บไปขายนั่นแน่ ขายให้แสน เพราะว่าพวกกะไปถึง
แล้วบอกขายอยู่
บอกแม่มึง ถามเขาเขาจะเอาอยู่
เอาโลละ10 บาท
แต่บาทคือว่า อะไรก็เอานะ นี่พวกที่ปลูกไว้สิ ปลูกไว้เพียงมันพอดีกินได้ซ้ำ ใหญ่ไรมันก็บ่ไปตะกินเด้อเห็นว่าเขือ แก่ไร
มาส่วนลงไปเห็นทำไม
โทษไป
นี่ฟองลุมนี่ ทางทั้งที ปวดค่ะ โอ้โห ก็ยังโกรธอยู่
ต่างห้าง อยู่ดอก
เสียมน้อยๆหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดก็สำเร็จแล้วค่ะ เห็นไหม
นี่บอก
ฮะ
ฉันว่า ย่านมันบ่คักก็ไม่
ไม่ใช่
ตายไปนี่ตายไปแล้ว มันข้าวใช่ไหม อ้าวมันอยู่ในนี่มันต้องข้าวอยู่เลย
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งไป
มันเป็นปุ่มไปอยู่เลย
อันนี้
อันนี้นั่นแหละ ข้าวอยู่นี่มันต้องให้
บักเขือ
เอาใหม่มากายใส่อีกตัว
วิศวกรเพื่อนนะคะเนี่ย วางแผนอัน งานอันเครื่องมักซักตำดิน
เอ้า เจ้าบ่เฮ็ดได้นี่เฮ็ดได้ไดเจ้าก็ ตอกไปนั่นนี่ หาแนวมาผูกเอาบ่ต้องตอกเปลืองตะปู เอาพาง มาผูกมันก็อยู่อยู่แล้ว
ไม่ต้องผูกก็ได้มั้งมัน
บ้า ผูกไว้โลด ผูกไว้นี่เอาต้นนั้นก็หากายต้นนั้นไป
อย่ามันดิ่นนะ
ให้มัน ผู้นี้มันกายไปมันพา
ครับผมครับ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 ผม ครับ นะครับนี่เสร็จแล้ว อันเครื่องยังก็ ห่านพักตำนิน ฮักก็ล่างโพฮะละหักทำไม นี่นะคะเสร็จแล้ว ถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะนี่มือเฮ็ดผักตำลึงแล้วไปหาเฮ็ดเบียกแนวใหม่ต่อบัดนี้ บ๊ายบาย